การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเทศบาลร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวต้อนรับทีมงานคลับจักรยานยนต์ YAMAHA ค่ะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ซอยตะเกียบหนึ่งชุมชนตะเกียบอำเภอหัวหิน ว่าที่ร้อยตรีกรกฎโอภาสรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตำรวจโทเกียรติศักดิ์ศรีจันทร์ รองสารวัตรปราบปรามสถานีท่องเที่ยวสองกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการท่องเที่ยวสาม ร่วมให้การต้อนรับทีมงานคลับจักรยานยนต์ YAMAHA จากกรุงเทพมหานครถึงเมืองหัวหิน คณะแรกจำนวน สองร้อย คนนำโดยนายธนิชชัยถนอมวงศ์ประธานคลับในการเข้าทำ ซี อาร์ เอส ปล่อยพันธุ์ปูและสัตว์น้ำสู่ทะเลหัวหิน ซึ่งนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน มอบหมายนายชีพสุขศรีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหัวหิน ประสานนายธนาคารปูม้าตะเกียบนายศักดิ์ชัยทองเหี่ยง นำลูกปูม้ากว่า สาม ล้านตัวปูม้าแมงดาทะเลและปลาหมอทะเล เข้าร่วมกิจกรรมนำปล่อยลงในทะเลเพื่อให้เกิดการขยายพันธุ์ในทะเลต่อไปและจะเข้าร่วมกิจกรรมงานรวมพลคนรัก YAMAHA ทริปทำลายสถิติปี สิบ ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน กิจกรรมครั้งนี้จะมีผู้ใช้รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ YAMAHA จากทั่วประเทศประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คน รถจักรยานยนต์ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คันเข้าร่วมด้านนายธนิชชัยถนอมวงศ์ประธานขับจักรยานยนต์ YAMAHA กล่าวว่า จัดขึ้นเพื่อการท่องเที่ยวและเข้าพักรูปแบบต่างๆของแต่ละกลุ่มที่มาร่วมกิจกรรม เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยยึดหลักตามแนวคิดเที่ยวใกล้เที่ยวง่ายผ่อนคลายใกล้บ้านเรา และส่งผลประโยชน์ให้กับผู้ประกอบกิจการรายใหญ่และรายย่อยภายในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในการนี้ผู้จัดกิจกรรมได้วางแผนมาตรการการจัดกิจกรรมจะยึดแนวทางวิถีชีวิตใหม่ New Normal เน้นเคารพกฎหมายจราจรขับขี่ปลอดภัย
วันนี้ก็เราจะมาทำ ซี เอส อาร์ ครับผม ก็คือมาปล่อยปู แล้วก็พาน้องๆทีมงานครับมาร่วมกิจกรรมก่อน แล้วก็วันนี้จะมาเตรียมงานของทริปทำลายสถิติวันพรุ่งนี้ครับ
อ๋อ
ก็เลยวันนี้ก็เลยพาน้องๆมา relax ก็คือทำไหนๆจะมาแล้วก็ทำประโยชน์เพื่อสังคมหน่อยครับผม
ค่ะ
แล้วก็คืนนี้
กิจกรรมค่ะ
คืนนี้เราก็จะมีปาร์ตี้ของเราด้วย มีงานเลี้ยงปีใหม่โดยตรงเลยครับ
ค่ะ
นี้ประมาณ สองร้อย ท่านครับ ก็คือจะเป็นทีมงาน
อ๋อ
staff ของกรุงเทพครับปริมณฑลครับที่มาเป็นทีมงานครับหลักๆกรุงเทพสมุทรปราการ
ค่ะ
ปริมณฑลครับพรุ่งนี้คาดว่าลงทะเบียนมาแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคัน
อ๋อ
คนร่วมงานประมาณ สองพัน คน ที่ที่มีชื่อลงทะเบียนครับเพราะตอนนี้ของเราจะลงทะเบียนมาล่วงหน้าก่อน
อืม ค่ะ อื
ก่อนมาร่วมงานครับจะเรื่องการท่องเที่ยวครับ
ม
เราจัดกิจกรรมเพื่อเน้นการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องจับจ่ายใช้สอยของพื้นที่ที่นี่ครับ
อืม อืม